สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนประถมวัยชั้นอนุบาล2นะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ เราก็อยู่ในสาระการเรียนรู้ที่8นะคะคุณครูจอร์จ เป็นเรื่องที่
ค่ะ สามนะคะ
3 นะคะ
ประโยชน์ของธรรมชาตินะคะ
ประโยชน์ ธรรมชาติและก็ภัยพิบัติธรรมชาติร่วมด้วยนะคะ
ธรรมชาติ
คลิปนี้นะคะเราก็มันจะเป็นคลิปพิเศษ เพราะว่ามันจะเป็นช่วง สิ้นปี
สิ้นปีนะคะ
เทศกาลปีใหม่เราก็จะมีการหยุดเยอะสักหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในคลิปนี้เราก็จะเรียนในหนังสือธรรมชาติรอบตัวควบไป2หน้าเลยนะคะ เด็กๆนะคะ
อ่า
คลิปนี้เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะพออยู่ในช่วงปีใหม่เราก็จะหยุดยาวเยอะ ไปเยอะ เราก็ไปเรียนไปเจอกันอีกทีในปีหน้าใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเรียน2เรื่องนะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติกันค่ะ
ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาตินะคะที่เด็กๆจะได้ก็คือทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำป่าภูเขาตลอดจนแร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ในพื้นดินนะคะทุกอย่างล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะเราควรเรียนรู้ทำความเข้าใจถึงประโยชน์ของทรัพยากรที่มีต่อเรานะคะเพื่อที่จะได้เห็นคุณค่าและเกิดความหวงแหนตามมานะคะ ทรัพยากรแต่ละชนิดนะคะมีประโยชน์ดังนี้นะคะ1ดินมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนสัตว์และพืชเพราะเป็นแหล่งเพาะปลูกนะคะ2น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งต่างๆนะคะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและก็ในการทำเกษตรนะคะ3นะคะอากาศเป็นสิ่งที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งนะคะหากไม่มีอากาศสิ่งมีชีวิตคงอยู่ไม่ได้นะคะ4ป่าไม้มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตมากมายเพราะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าต่างๆนะคะและเป็นแหล่งที่ผลิตอาหารนะคะ
คุณครูจอร์จก็ได้บอกเกี่ยวกับประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทราบถึงภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะส่งผลให้เกิดอันตรายและเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินต่างๆนะคะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นใน3ลักษณะคือ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุภายในโลกอย่างเช่นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ภัยพิบัติที่เกิดจากบนพื้นผิวโลกก็คือการเกิดแผ่นดินถล่มอุทกภัย ภัยแล้ง ไฟป่า แล้วก็ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศอย่างเช่น วาตภัย ภาวะโลกร้อน ลูกเห็บหรือฟ้าผ่าเป็นต้นนะคะ นี่ก็คือความหมายเบื้องต้นนะคะ ของภัยพิบัติธรรมชาติและก็ประโยชน์ทางธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของธรรมชาติดีกว่าค่ะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง
ประโยชน์นะคะของธรรมชาตินะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการปลูกข้าวทำนานะคะ
การทำเมื่อทำนาแล้วนะคะ ทำให้ คนใช่ไหมคะคุณครูเขาทำ
ใช่ค่ะ ได้มีข้าวกินนะคะ
อาชีพ ใช่อาชีพหลัก เกษตรกรนะคะ ประโยชน์ของธรรมชาติก็คือน้ำนะคะน้ำอากาศดินนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้คนหรือมนุษย์เนี่ยค่ะ ประกอบอาชีพได้เลี้ยงได้อย่างเช่นนี้ใช่ไหมคะคุณครูเจ้าก็ปลูกผักไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ปลูกผักค่ะปลูกผัก
ปลูกผักในดินดินก็ถือเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะอันนี้ก็ปลูกต้นไม้ใน ป่านะคะ เพื่อเป็นการ ทำให้ ธรรมชาตินะคะมีเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภัยพิบัติธรรมชาติกันค่ะคุณครูจอร์จ
ภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ ที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์นะคะ
ใช่
ก็คือภูเขาไฟ
ระเบ
ระเบิดนะคะก็จะเป็นลาวาไฟขึ้นมานะคะ
ิด
ภาพที่สองนะคะ
แล้วก็
ก็จะเป็นการ
เกิดไฟไหม้
เกิดไฟป่านะคะ เกิดไฟป่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะ
ใช่
เวลาที่ไฟป่าประเทศอินโดนีเซีย ไหม้อะค่ะ จะมีฝุ่นละอองเล็กๆนะคะ
ใช่
ลอยไปตามอากาศเต็มเลย ถ้าเด็กๆสูดหายใจเข้าไปเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นมลพิษมลภาวะทางปอดนะคะ
ใช่ อากาศได้ สุดท้ายค่ะ
ภาพสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นภาพน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมสาเหตุเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า การทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองนะคะทำให้ขยะเนี่ยไปอุดตันท่อระบายน้ำนะคะทำให้น้ำมัน ไม่ไหลนะคะ น้ำมันก็จะเยอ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 ะขึ้นก็กลายเป็นน้ำท่วมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูใบงานกันดีกว่าค่ะใบแรกนะคะเป็นใบงานเกี่ยวกับประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติค่ะคุณครูจอร์จ จุดประสงค์นะคะเด็กๆทราบเกี่ยวกับ ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีประโยชน์ในด้านต่างๆแล้วก็เจตนคติก็คือการคิดรวบยอดนะคะ คุณครูจอร์จเขาว่าเด็กๆทำอะไรคะ
เขาบอกว่านะคะ ให้อ่านคำนะคะ ตามครูแล้วเขียนตามรอยประแล้วลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันค่ะ
ค่ะในนี้เรามีทรัพยากรธรรมชาติก็คือ
น้ำ
น้ำ
ป่าไม้
ป่าไม้แล้วก็ดิน
ดิน
เด็กๆดูสิคะว่าประโยชน์คุณครูยกตัวอย่างให้ดูเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำน้ำมีประโยชน์อย่างไรบ้างเด็กๆมาดูในภาพสิคะมันตรงกับภาพไหนที่มีความสัมพันธ์กัน
น้ำนะคะ มีประโยชน์ในการดำรงชีวิต แต่ในภาพนี้น้ำมีประโยชน์ก็คือการนำน้ำมาล้างรถนะคะ
ล้าง ใช่ค่ะแล้วก็ลากภาพน้ำมาหาภาพที่มีเด็กอยู่กับผู้ใหญ่ล้างรถนะคะ ภาพที่สองค่ะภาพป่าไม้ค่ะ
ภาพป่าไม้ภาพป่าไม้นะคะ
มันสัมพันธ์กับภาพไหน
เราก็นำไม้เนี่ย
ไป
มาแปรรูปเป็นบ้านนะคะ
บ้านค่ะเราก็ลากที่ป่าไม้ไปหาภาพที่มีคนกำลังสร้างบ้านนะคะสุดท้ายค่ะทรัพยากรก็คือดินนะคะ
ดินนะคะ มีไว้สำหรับปลูกผักนะคะปลูกผักปลูก้ต้นไม้นะคะ
ปลูกต้นไม ใช่ค่ะเราดินภาพนี้นะคะมีความสำคัญกับภาพที่มีเด็กๆและผู้ใหญ่กำลังปลูกต้นไม้เราลากไปหาเลยค่ะภาพดินไปหาที่เด็กๆกำลังปลูกต้นไม้นะคะเป็นอันเสร็จทั้ง3ภาพที่มีความสัมพันธ์กันนะคะก็คือประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติเดี๋ยวเราไปดูใบงานที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติกันดีกว่าที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะคุณครูจอร์จ
ภัยธรรมชาตินะคะ ที่เด็กๆเห็นนะคะ ที่เกิดจาก มือมนุษย์นี่แหละค่ะนะคะ
ใช่ค่ะผลกระทบจากมนุษย์ทั้งนั้นเลยเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่เป็นอันตรายจากภัยธรรมชาติเด็กๆดูสิคะในใบงานมีอยู่4ภาพเด็กก็บอกว่าให้เขียนกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่เป็นภัยนะคะภัยจากธรรมชาติเรามาดูพร้อมกันทีละภาพนะคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภาพน้ำท่วมนะคะ
น้ำท่วมค่ะ
ก็เป็นภัยธรรมชาตินะคะอันนี้
เด็กๆถือว่าเป็นภัยธรรมชาติไหมคะน้ำท่วมเมื่อฝนตกหนักน้ำก็ เอ่อล้นในบ้านเรือนนะคะก็เป็นภัยจากธรรมชาติส่วนหนึ่งถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นภัยธรรมชาติเด็กๆกากบาทได้เลยค่ะภาพที่2เป็นภาพทุ่งนามีน้ำสดใส
ใช่ค่ะ มีน้ำมีใช่ค่ะ
ก็ถือว่าไม่เป็นภัยธรรมชาตินะคะก็ถือ เป็นภาพปกตินะคะไม่มีการเสียหายอะไร
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
เราก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายกากบาทนะคะเราไปดูภาพที่3เลยค่ะเป็นภาพ
ใช่ค่ะ เป็นภาพพายุลมฝนนะคะภาพพายุล
เป็นลมแรงมากเลย
มพายุ
ทำให้ต้นไม้ล้มบ้านเรือนเสียหายนะคะเด็กๆถือว่าเป็นภัยธรรมชาติไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นภัยธรรมชาติให้เด็กๆกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะภาพสุดท้ายค่ะ
ก็จะเป็นภาพฝนตกนะคะฝนตก3วัน4วัน5วันยังไม่หยุดตกนะคะ ก็ทำให้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะเราก็ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติเราก็กากบาทในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะสรุปแล้วภัยธรรมชาติใน4ภาพนี้ มีกี่ภาพที่เป็นภัยธรรมชาติคะ
3ภาพนะคะ
มี 3ภาพด้วยกันนะคะที่เป็นภัยธรรมชาติเราก็กากบาทในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องตามภาพเลยนะคะ นี้คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสุดท้ายของหนังสือเล่มธรรมชาติรอบตัวแล้วค่ะคุณครูต๊อด
หนังสือเล่มนี้นะคะ
หนังสือเล่มนี้นะคะเมื่อวันก่อนคุณครูได้แจกหนังสือให้กับเด็กๆเล่มใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาขึ้นเล่มใหม่ในปีหน้ากันดีกว่าพูดเหมือนว่าจะไกลเลยแต่ว่าก็เป็นอาทิตย์ถัดไปโน่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เราขึ้นเล่มใหม่เรียนหน่วยการเรียนรู้ใหม่กันนะคะ
แต่คุณครูคนเดิมนะคะ
ใช่แล้วค่ะเราก็ยังอยู่ไปจนจบเทอมนะคะ
ใช่ค่ะ
ของอนุบาล2นะคะ ฝากเด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ในช่วงปีใหม่นี้นะคะให้เด็กๆ
ปีใหม่แล้วนะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะอยากจะได้ของขวัญอยากจะได้อะไรจากพ่อจากแม่เด็กๆก็ต้อง
ความสุขค่ะ เป็น
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะ ไปฉลองปีใหม่กันอย่าลืมต้องระวังตัวด้วยนะคะใส่เมสปิดจมูกนะคะโควิดยังอยู่กับเราอยู่อีกนะคะอย่าละเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องระวังตัวเองนะคะมีความสุขในปีใหม่นะคะเราเจอกันในวันที่ในปีหน้ากันนะคะให้เด็กๆมีความสุขมากๆแล้วก็ผู้ปกครองขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันนะคะเราเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะคุณครูจอร์จวันนี้คุณครูเพชรและคุณครูจอร์จก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ